ສະບາຍດີເດີ້ທຸກຄົນ ມາມື້ນີ້ເຮົາມາຮຽນເຮັດຕົ້ມສົ້ມໄກ່ບ້ານ ມີໄຂ່ อันน่ะได้มีห่วงไข่แซ่บๆ วิธีเฮ็ดบ่ได้ยากพวกเจ้า หลายคนก็เฮ็ดได้ง่ายๆเนาะ อันน่ะก็บ่มีอีหยังหลายมีแต่ทำอิฐก็คือทุบข่าก่อนทุบหัวสิงไค หัวสิงไคนี่สองหัว แล้วก็ข่าแล้วก็ใส่ไปโลดคันคันหัวน้อยเฮาก็ใส่ไปจักสามผานคันหัวใหญ่ก็ใส่ไปจักหนึ่งผานสองผานก็ได้ ใบขี้หูดจักสามสี่ใบ แล้วเราก็เอาไปต้มใส่ในหม้อ ในหม้อนี่เนาะน้ำนี่ลิตรครึ่งเด้อ ต้มให้น้ำข่าหัวสิงไคออกมันจึงหอมแก้คาว ในตอนที่เฮาต้มอ่าพวกข่าหัวสิงไคอ่าเนาะเฮาก็มาสับไก่ผักไก่เนาะ <laughs> บ่จักสับบ่จักผัก ผักไก่หั้นแหละ ผักเป็นตอนตอนน้อยตอนใหญ่ส่ำใดไก่นี่แซ่บที่สุดก็คือเอาไก่บ้านเด้อพวกเจ้าเด้อไก่บ้าน ไก่แบบบ้านเฮาถ้าบ่มีอยู่เมืองนอกอะนะ ถ้าว่าผู้ใดที่ว่าอยู่เมืองนอกก็อ่าถ้ามีเอ่อตลาดไทยเฮาก็ไปหาซื้อในตลาดไทยเพิ่นเพิ่นมีขายไก่บ้าน หรือว่าให้ซื้อเอาไก่ที่ว่ากินคอนก็ได้เด้อไก่เหลืองบ้านอ่าอยู่อยู่ต่างประเทศอยู่ตลาดฝรั่งอะนะ หรือว่าเป็นอยู่ในบ่อนแถวตลาดมุสลิมเนี่ยเพิ่นมีขายไก่หยาบเนาะเขาเอิ้นเนาะแซ่บอันนั้นนะถ้าว่าเป็นไก่พันธุ์นี่มันก็สิบ่อยากแซ่บปานใดคันเป็นต้มต้มส้มไก่มันก็ต้องเป็นไก่บ้านมันจึงแบบซี้นมันออกหยาบๆแล้วๆ <laughs> แต่ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะผู้ใดมักไก่ตัวใดก็เอาแล้วแต่ดอก ไก่พันธุ์ก็แซ่บ อันนี้คือข้อยเฮ็ดต้มส้มไก่บ้านไก่ลาด ไก่นะถ้าว่าส่วนหลายนี่ข้อยจะใส่ไก่เป็นเป็นโตหรือว่าเป็นโลนะ ไก่บ่ได้ใหญ่แล้วเราก็เอาไปต้มใส่ในน้ำที่ฟดๆเนาะที่ว่าเราต้มน้ำข่าหัวสิงไคออก อันนี้นี่คือห่วงไข่เด้อพวกเจ้าเด้อข้อยซื้อต่างหากห่วงไข่ก็ใส่ไปโลดมักน้อยมักหลายแต่ว่าข้อยใส่ประมาณสามขีด แล้วก็มะขามเปียก ปรุงรสชาติกับผงขนอไก่ผงรสดีไก่หั้นแหละ แล้วก็เกลือแนวละบ่วงเด้อมะขามเปียกก็หนึ่งปั้นน้อย แล้วก็ต้ม ต้มไฟค่อนข้างแห้งแหน่ให้ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆหั้นแหละ บัดนี้เฮาต้มไก่สุกแล้วหยังเนาะ เฮาก็มาเอ่อมาซอยหัวหอมใหญ่ หัวหอมใหญ่นี่ประมาณหนึ่งหัวเด้อ หรืออาจจะถ้าผู้ใดมักหลายก็ใส่ไปหลายโลด แต่ว่าข่อยใส่แนวละหัว อันน่ะ เอ่อ มักเล่นก็หนึ่ง หนึ่งหน่วยใหญ่ หัวหอม เอ่อ หัวหอมใหญ่ก็หนึ่งหัวใหญ่ <laughs> แล้วก็ผักบัวก็ใส่ไปจักสองสามต้น อันนี้ผักหอมเปย์ก็สองสามต้น แล้วก็ผักหอมป้อมก็ใส่ไปโลดจักสองสามต้น แล้วแล้วก็เฮาซิมรสชาติ เฮามักแบบใดเนาะ แล้วก็ใส่หัวหอมลงไป อันนี้นี่คือตอนที่เฮาจะปรุงเนาะ เฮาใส่น้ำปลาลงไป เป็นหยังจึงใส่น้ำปลาเป็นสุดท้าย เพราะว่ามันจึงบ่ออกกลิ่นน้ำปลาเด้อ แล้วก็ซิมรสชาติ เฮามักแบบนัวแบบใด อันนี้เนี่ยคือเฮาอยากได้เป็นสีสันเนาะ คันว่าบ่ใส่ก็ได้เด้อ อันมักพริกเผาบ่ใส่ก็ได้ คันใส่มันก็สิออกเป็นสีสันหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าผู้ใดมักมักเผ็ดก็ใส่นำเด้อ พวกแก้วมักเผ็ด แต่ว่าอันนี้นะข่อยเฮ็ดแบบบ่ใส่มักเผ็ด เพราะว่าลูกสาวข่อยกินนำ <laughs> แต่ถ้าผู้ใดที่ว่ามักกินเผ็ดก็ใส่ซอยบักเผ็ดลงไปแบบให้ตกแต่งหน้าหั้นนะ แล้วก็ใส่ผักใส่มักเล่นสุดท้าย แล้วแล้วก็คนบ่ต้องคนหลายเด้อ พอแต่ว่าปิ้นหน่อยหนึงแล้วก็เอาขึ้นโลด เพราะว่าผักมันสิตายสี แล้วก็มักเล่นมันสิเละเด้อ ปรุงขึ้นโลดเวลาใส่มักเล่นใส่ผัก เพื่อว่าสีสันผักเล่นยังเป็นหน่วยงาม แต่มันก็สุกหั้นแหละ แต่มันบ่เละ เวลาเราเฮ็ดแต่ง อ่า จัดใส่ถ้วยหยังมันจึงงาม แล้วก็เฮ็ดรับแขกก็งาม เฮ็ดขายก็งามหั้นนะ เฮ็ดกินเองก็งาม ถ้าผู้ใดบ่แคร์ก็บ่เป็นหยังเนาะ <laughs> แล้วแหละ ต้มส้มไก่บ้าน วิธีเฮ็ดบ่ได้ยาก ออกส้ม อ่า นัว ส้มมัน มะขามเปียก ลองเฮ็ดเด้อ บ๊ายบาย.